สวัสดีค่ะทุกคน ไป วันนี้เราเลิกเรียนแล้ว เอาหญ้าไปให้ลูก เฮายังสิไปเอาหญ้าต่อ เราไปหาอีสามแฝดกัน น้ำค้าง มึงไม่ไปเลี้ยงควายอะลูก หญ้าเฮาไปเอามาเมื่อวานนี่ หนัก หนัก หนักบักคัก ไป เอาไปให้เด็กๆ กัน เราแบกไม่ได้หรอก ตอนนี้เราเจ็บคออยู่ เฮาสิเอาหญ้าไปให้บักอีแฝดเฮา แล้วเราก็จะไปเอาหญ้าต่ออีก โอ้ย หนักเว้ย เดี๋ยวลูก เดี๋ยวมันหนัก ข้าไม่เอาให้ เอ้ย โอ้ย ลอตโต้มันนอนเฉยอยู่นะ เดี๋ยว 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 นู่น เฮ้ย โดนมันเพี้ยนแล้ว ขอโทษลูก แม่ขอโทษ เอ้ย ยักยักเลย แม่สอนเอาฟางให้กินเหรอนี่ เสือยัดมาเต็มที่เลย อ่ะ พ่อครับ ทำไมโต้นอนสบายจังเลย ทำไมโต้นอนสบายจังเลย โต้ไม่กินหญ้าเหรอ เอาไหมนี่ มานี่มา หายได้ เดี๋ยว เออ ติดอ่ะ เย็นนี่ อุ้ย อิ่มเลย เอ๊ะ ยูโรไปไว้นู่นเร็วๆ พุ้น ยูโรไปพุ้น ไป เราจะมาเอาหญ้า วันนี้เรามีพลขับ ไปเหยียบมันเขาดิ <laughs> นี่เราไปกลางๆ พุ้น ไป ไป นั่นละ ไปอีก เอ้ย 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 พอ เออ ลกกองไว้ สิดหมดเอาน้ำ มันจังบ่กัดมึง วันนี้เรามากับเด็กหญิงส้มโอ ฮ่อฮ่อฮ่อ เลี้ยงใส่งานกัน <laughs> เนี่ย เอากองไว้นี่ ไปต่อ ไปต่อ เอ๊ะ เอาบ่นี่ มาเอาแล้วแหม ฮะ เฮ้ย ขโมย จะขโมยของฉันเหรอ <laughs> นู่นต้นนี้ เธอจะขโมยของฉันเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะเอาก่อนเถอะ เอ้ย เอ้ย ดึงเอาแน่ๆ เร็วๆ บ่พอเข้าเคาะละบ่ คือกินกะด้อกะเดแท้ พุ้นนะ จนอิ่มจนเปละ หญ้ากะเบิดสองสอบละ ไป ไปเลย เข้าคอกเลยนะเด็กๆ นะ วันนี้อากาศหนาว ฉันจะไปนอนห่มผ้านะ ฉันหนาวแล้ว เธอจะมาให้ฉันยืนตากลมไม่ได้นะ เดี๋ยวฉันเป็นหวัด จานเอ้ย จาน โต๊ะ แซ่บอยู่บ่โต๊ะ น่ะ